สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel โยนกนะครับสำหรับ ผู้มีสิทธิ์ลงทะเบียนรับเงิน ห้าพัน บาทนะครับผม และ partner Grab อย่างเราจะได้รับสิทธิ์นี้ไหมนะครับ มี วินหรือว่าแท็กซี่นะครับผมที่รับผลกระทบจาก เจ้าตัวโควิด สิบเก้า นะครับผมเขามีสิทธิ์ได้รับเงิน ห้าพัน บาท แต่สำหรับ partner Grab อย่างเรานะครับ หรือว่า สำหรับผู้ที่ส่งอาหาร Delivery แอปต่างๆนะครับ จะมีสิทธิ์ ที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไหมนะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาสรุปให้ฟังแล้วกันนะครับผม แต่ถ้าหากผมพูดผิดหรือว่าพูดติดติดติดขัดๆยังไงก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าผมก็ เพิ่งเป็น มือใหม่หัดทำคลิปนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ อาจจะ พูดไม่ค่อยรู้เรื่องบ้างนะครับผมเป็นบางครั้งบางคราวนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ ก็ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงิน ลงทะเบียน ห้าพัน บาทนะครับผมคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์นะครับ ผู้ที่ลงทะเบียนใน เว็บเราไม่ทิ้งกันนะครับ ซึ่งจะเปิดในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด จะที่จะถึงนี้นะครับ เสาร์ที่จะถึงนี้ นะครับผม ไปที่ได้รับผลกระทบต่อรายได้จากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สิบเก้า นะครับ จะมีสิทธิ์ จะมีหรือไม่มีนายจ้างนะครับ ก็หนึ่งนะครับ แรงงานลูกจ้างชั่วคราว หรือว่า อาชีพอิสระ ที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคมนะครับ คุณผู้ชมต้องฟังให้ดีๆนะครับ ผู้ที่ไม่มี ระบบในประกันสังคมก็คือเราไม่ได้ทำประกันสังคม แต่ว่าเรามีนายจ้าง หรือว่าเป็นลูกจ้างชั่วคราวนะครับ ก็จะแบ่งกันเป็นประมาณสี่กลุ่มนะครับผม กลุ่มที่สี่ก็คือผู้ประกันตนตามม สามสิบเก้า กับม สี่สิบ นะครับผม ที่เป็น อา อาชีพอิสระสามารถลงทะเบียนในเว็บเราไม่ทิ้งกันนะครับผม เพื่อรับเงิน ห้าพัน บาทเช่นกันนะครับ ได้เช่นกันก็ คือ ผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม นะครับ ที่ยังจ่ายไม่ครบ หก เดือนนะครับ สามารถลงทะเบียนได้ ได้รับ ห้าพัน บาท ได้เช่นกันนะครับ คือคุณสมบัติคุณยังไม่ครบนะครับ ก็คือ การประกันตนเนี่ย หมายถึงว่า เราไม่มีนายจ้างนะครับ ที่จะจ่ายประกันสังคมให้เรา หมายถึงว่าเราจ่ายประกันสังคม เองนะครับผม เราจ่ายประกันสังคมเองแต่ยังไม่รับ เอ่อ ยังไม่ครบ หก เดือนก็สามารถลงทะเบียนได้เช่นกันนะครับ ในกรณีที่เราตกงานหรือว่าเราว่างงานนะครับผม ในกรณีที่ประกอบอาชีพอิสระแต่ไม่มีนายจ้างจะได้รับสิทธิ์ในการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันเพื่อรับ ห้าพัน บาท ได้หรือไม่นะครับ ทางด้าน ดร รัชดาธนาธิเรกนะครับผม รองโฆษกรัฐบาลชี้แจงผู้ ผู้มีสิทธิ์นะครับ ถือเป็นอาชีพอิสระในการลงทะเบียนเว็บเราไม่ทิ้งกันนะครับ จะให้กรอบว่าได้รับผลกระทบ จากโควิด สิบเก้า อย่างไรนะครับ คาดว่าจะ เปิดเผยให้ลงทะเบียน ยี่สิบแปด มีนาคมนะครับผมเพิ่งจะถึงนี้ นะครับผม ตัวอย่างอาชีพอิสระและลูกจ้างที่ได้รับผลกระทบนะครับ ชัดเจนได้แก่อาชีพ สปาผับบาร์หรือว่าร้านคาราโอเกะนะครับ ร้องเพลงนวดแท็กซี่ไกด์วินมอไซค์นะครับผมที่ เป็นอาชีพอิสระ นะครับผม อาชีพที่รับผลกระทบจากการหยุดการประกอบกิจการนะครับผมได้รับผลกระทบ จากการหยุดงานนะครับผม สถานที่นะครับ ซึ่งจะ มีดังต่อไปนี้นะครับผม ก็สถานที่ประกอบการนะครับ เช่นสนามมวย สนามกีฬา ผับ สถานบันเทิง โรงมหรสพนะครับ นวดแผนโบราณ สปาฟิตเนส สถานบริการต่างๆ เป็นต้นนะครับผม อันนี้อยู่ในอยู่ในโหมดของอาชีพอิสระนะครับผม ผู้ใดไม่ไม่ได้รับสิทธิ์ ในการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันนะครับ ก็คือว่านะครับผม สำหรับผู้ที่สงสัยนะครับ ผู้ที่ไม่รับสิทธิ์ในลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันนะครับผม หรือว่าเงินเยียวยาจากผลกระทบโควิด สิบเก้า นะครับ ในครั้งนี้ นะครับผมจะมีอะไรยังไงนะครับ จะมีอยู่หลักๆก็คือ ผู้ผู้ผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ก็คือทำประกันสังคมนะครับ ด้วยตนเองนะครับผม ข้อที่สองคือข้าราชการบำเหน็จบำนาญนะครับ ผมเกษตรกรอย่างเงี้ยเกษตรกรก็จะไม่ได้รับนะครับ อันนี้ก็ คือ ยังไงอ่ะ ผมว่าเกษตรกรน่าจะได้รับนะ เนาะ แต่ คุณผู้ชมคิดยังไงก็ ขอสามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับผมกับเกษตรกรนะครับ ผู้ที่ไม่มีงานทำอยู่แล้ว ก็คือเป็นคนว่างงานอยู่แล้ว ก็จะไม่รับสิทธิ์นี้นะครับผม ลูกจ้างที่ไม่ได้หยุดงาน แต่ว่ายังทำงานอยู่อย่างเงี้ยคือได้เงินตามปกติ ก็จะไม่รับสิทธิ์นะครับผม ในกรณีที่ประกอบอาชีพอิสระเกษตรกรอาชีพเสริม ถ้าเลือกลงทะเบียน ห้าพัน บาท คืออาชีพเสริม คือ Grab การขับ Grabfood นะครับ คือถ้าใครทำอาชีพเสริมเงี้ย แต่อาชีพหลัก อาชีพ อาชีพหลักก็คือยัง ยังสามารถทำงานได้ต่อ ก็อาจจะไม่รับสิทธิ์นั้นนะครับผม แต่ถ้าเรา อ่า ผมไม่แน่ใจนะว่า Grab มีประกันสังคมไหม แต่ว่าน่าจะมีประกันอุบัติเหตุให้อยู่นะครับ สำหรับผู้ที่ขับ Grab เป็นอาชีพหลักๆเลยนะครับ สามารถยื่นลงทะเบียนได้นะครับผม เดี๋ยวได้ไม่ได้ยังไง เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็หลักๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับผม ก็สามารถยื่นเอกสารนะครับ สำคัญ หนึ่ง ก็คือ เมื่อคุณรู้แล้วว่าคุณคือผู้มีสิทธิ์นะครับผม ในการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน คือต้องเตรียมเอกสารอย่างไรนะครับ ก็คือ หนึ่ง บัตรประชาชน บัตรประชาชนนะครับ ถ่ายรูปประจำตัวนะครับ ถ่ายบัตรประชาชนแหละ ประจำตัว แล้วก็ สอง คือข้อมูลส่วนบุคคล สาม ก็คือข้อมูลนายจ้าง ถ้าไม่มี ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องกรอกนะครับ กรอกแค่ผลกระทบนะครับ สี่ ช่องทางการรับเงินนะครับ อ่า เพื่อรับ ห้าพัน บาทนะครับ ก็คือบัญชีธนาคารนะครับผม ประมาณนั้นนะ ก็หลายๆคนก็น่าจะมีอยู่นะครับผม รับเงินชดเชย ห้าพัน บาทนะครับ ผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด หรือว่าโคโรนานะครับผม สามารถรับเงิน ห้าพัน บาท จากการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันนะครับ ผ่านช่องทางการโอนเงินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ตัวอย่างเช่น พร้อมเพย์ ผูกกับบัตรประชาชนนะครับ ถ้าไม่ แต่ผมไม่รู้นะว่าก็คือธนาคารกับบัตร บัตรประชาชนต้องตรงกันไหมนะครับ อาจจะเป็นธนาคารของคนอื่นเงี้ย อาจจะไม่ได้ก็ได้นะครับผม ต้องเป็นธนาคารของตัวเองนะครับผม การโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารนะครับ และกระเป๋าเงินผ่านเลขเงินเป็นต้นนะครับผม ก็สามารถลงทะเบียนได้เสาร์ เสาร์ที่จะถึงนี้นะ ก่อน ก่อนคลิปนี้จะลงไปนะครับผม แต่ถ้าใครไม่ ไม่เข้าใจไงก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผม ผมจะได้ตอบตอบนะครับผม ก็อาจ ผมอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับผม เออ สำหรับ คือมันย้อนแย้งอ่ะ ผู้ที่มีประกันสังคมอ่ะ กับผู้ที่ไม่มีประกันสังคม อ่า ต่างกันอย่างไรนะครับ ก็คือการรับเงิน ห้าพัน บาท ถ้าผู้มีประกันสังคมจะไม่รับสิทธิ์ของ อ่า กระทรวงการคลัง แต่ถ้าผู้มีประกันสังคมก็จะได้รับสิทธิ์ของประกันสังคม คือสิทธิ์ของประกันสังคมก็คือ ถ้าคุณตกงานหรือว่าว่างงาน ประกันสังคมเขาจะช่วยคุณ คือเราไม่ตกงาน <laughs> ก็คือเราว่างงานแหละ ก็คือจะจะช่วยเราก็คือ เงิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แต่ของกระทรวงการคลังหรือว่าของผู้ผู้ที่ไม่ไม่มีประกันสังคมจะรับ ห้าพัน บาทนะครับผม ถึงเงินเดือนจะประมาณ สองหมื่น คุณก็จะรับ ห้าพัน บาท แต่ของประกันสังคม ถ้าเงินเดือนคุณ สองหมื่น คุณจะได้รับอยู่ที่เพดานสูงสุดนะครับ อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย เพราะว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะเพดานของประกันสังคมจะจัดไว้ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งหมื่น ของ ห้าพัน บาท ครึ่งหนึ่งก็คือ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับผม ก็คุณถึงเงินเดือนคุณจะเยอะแค่ไหนนะครับ แต่ ถ้าคุณเข้าข่ายนะครับของประกันสังคม ก็คือคุณจะรับแค่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับผม ประมาณนี้นะ แต่ของกระทรวงการคลังคือถึงคุณจะมีเงินเดือนแค่ แปดพันห้าร้อย แต่คุณก็จะรับ ห้าพัน บาทเหมือนเดิม แต่ของอ่า ของอ่าประกันสังคม ถ้าคุณมีคนมีเงินเดือน แปดพัน บาท คุณจะรับแค่ สี่พัน บาทนะครับผม ประมาณนี้ นะครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจกันนะครับผม แนะนำนะครับ แนะนำให้ลงทะเบียนนะครับ ให้ไปลงทะเบียนไว้นะครับผม สำหรับใครที่มีญาติพี่น้องหรือว่าพ่อแม่ในกรณีที่ญาติพี่น้องอาจจะทำไม่เป็นผ่านอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าผ่านเว็บ ก็ คือยืมมือนะครับ ยืมมือทำ ทำให้กัน ทำช่วยกันนะครับ เพื่อที่จะ อ่า อย่างน้อยเราก็ควรจะมี อ่า ราย รายได้เนาะ รายได้ เขาจะให้เราอยู่ประมาณ สาม เดือนนะครับ ห้าพัน บาท ห้าพัน บาทเนี่ย รวมเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ในกรณีนี้ แต่ถ้าเรา แต่ถ้าสถานการณ์หรือว่าโควิดเนี้ย คือ ดีขึ้น เราทำงานได้ปกติเงี้ย อันนี้ก็จะไม่ได้นะครับผม ก็คือ ก็อยากให้ทุกคนนะครับ ลงไว้ผู้ที่มีผลกระทบนะครับผม แต่ถ้าใครไม่เข้าใจไงก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ส่วนคลิปนี้ผมก็จะออกไปทำงานละ เพราะว่าผมยังทำงานได้อยู่นะ แต่จริงๆผมก็อยากหยุดแหละ นะครับ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วย กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ คน คือเราไม่ตกงาน <laughs> ก็คือเราว่างงานแหละ ก็คือจะจะช่วยเราก็คือ เงิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แต่ของกระทรวงการคลังหรือว่าของผู้ผู้ที่ไม่ไม่มีประกันสังคมจะรับ ห้าพัน บาทนะครับผม ถึงเงินเดือนจะประมาณ สองหมื่น คุณก็จะรับ ห้าพัน บาท แต่ของประกันสังคม ถ้าเงินเดือนคุณ สองหมื่น คุณจะได้รับอยู่ที่เพดานสูงสุดนะครับ อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย เพราะว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะเพดานของประกันสังคมจะจัดไว้ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งหมื่น ของ ห้าพัน บาท ครึ่งหนึ่งก็คือ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับผม ก็คุณถึงเงินเดือนคุณจะเยอะแค่ไหนนะครับ แต่ถ้าคุณเข้าข่ายนะครับของประกันสังคม ก็คือคุณจะรับแค่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับผม ประมาณนี้นะ แต่ของกระทรวงการคลังคือถึงคุณจะมีเงินเดือนแค่ แปดพันห้าร้อย แต่คุณก็จะรับ ห้าพัน บาทเหมือนเดิม แต่ของอ่า ของอ่าประกันสังคม ถ้าคุณมีคนมีเงินเดือน แปดพัน บาท คุณจะรับแค่ สี่พัน บาทนะครับผม ประมาณนี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจกันนะครับผม แนะนำนะครับ แนะนำให้ลงทะเบียนนะครับ ให้ไปลงทะเบียนไว้นะครับผม สำหรับใครที่มีญาติพี่น้องหรือว่าพ่อแม่ในกรณีที่ญาติพี่น้องอาจจะทำไม่เป็นผ่านอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าผ่านเว็บ ก็คือยืมมือนะครับ ยืมมือทำ ทำให้กัน ทำช่วยกันนะครับ เพื่อที่จะ อย่างน้อยเราก็ควรจะมี ราย รายได้เนาะ รายได้ เขาจะให้เราอยู่ประมาณ สาม เดือนนะครับ ห้าพัน บาท ห้าพัน บาทเนี่ย รวมเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ในกรณีนี้ แต่ถ้าเรา แต่ถ้าสถานการณ์หรือว่าโควิดเนี้ย คือดีขึ้น เราทำงานได้ปกติเงี้ย อันนี้ก็จะไม่ได้นะครับผม ก็คือ ก็อยากให้ทุกคนนะครับ ลงไว้ผู้ที่มีผลกระทบนะครับผม แต่ถ้าใครไม่เข้าใจไงก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ส่วนคลิปนี้ผมก็จะออกไปทำงานละ เพราะว่าผมยังทำงานได้อยู่นะ แต่จริงๆผมก็อยากหยุดแหละนะครับ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วย กดไลค์กดแชร์นะครับ